สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Come with me พี่แตนอยากเล่าค่ะ Come with me พี่แตนอยากเล่าวันนี้ค่ะ มาเล่าเรื่องราวดีๆของนี่เลยค่ะ เราไม่รอช้าเนาะช่วงนี้เราก็จะเข้าสู่เรื่องกันเลยนะคะ อันนี้คือ ลาเนจ นะคะ Water Sleeping Mask เนาะ คือโดยปกติอะเนาะอย่างผู้หญิงเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขั้นตอนในการดูแลสุขภาพผิวก็เริ่มจากการล้างหน้าใช่ไหมคะ การบำรุง ทีนี้ในขั้นตอนของการบำรุงเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะ อาจจะเริ่มตั้งแต่เช็ดโทนเนอร์ ใช้ essence ใช้โลชั่น เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะว่าโลชั่นกับ essence ต่างกันยังไง หรือใน essence แต่ละตัวที่ใช้คำว่า essence เนี่ย รวมถึงน้ำตบด้วยหรือรวมถึงอะไรด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ พอเสร็จจากขั้นตอนนั้นแล้วก็จะมาต่อกันด้วยอะไรคะไม่ว่าจะเป็นครีมอาจจะเป็น oil หรืออะไรก็ตาม ทีนี้อีกขั้นตอนหนึ่งสำหรับพี่แตนในตอนกลางคืนก่อนนอนที่ใช้มาสักพักแล้วอะเนาะก็คือในเรื่องของ sleeping mask ทีนี้เนี่ยโดยมาก sleeping mask อะนะคะเขาก็บางคนก็อาจจะแนะนำให้ใช้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้ถี่กว่านั้นวันเว้นวันอะไรก็ว่าไป แต่สำหรับพี่แตนเนี่ยด้วยความที่ ลาเนจ ตัวเนี้ย คือเนื้อดีมาก พี่แตนชอบมากกลิ่น เขาเรียกอะไรนะคะ กลิ่นนะ ทั้งกลิ่นแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยดีมาก กลิ่นก็ไม่ออกกลิ่นมาก ไม่หอมไป ไม่กลิ่นน้ำหอมฉุนอะนะคะ แต่ก็มีกลิ่นเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่แตนเนี่ยเห็นไหมให้ดูเนื้อแบบเนี้ยด้วยความที่เนื้อเขาบางเบาแล้วก็เย็นสบาย ฉะนั้นพี่แตนก็เลยจะเอาตัวนี้นะคะ มาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ sleeping mask ที่ใช้เหมือนเป็น night cream ไปด้วยอะพี่แตนก็จะเริ่มจากการเดี๋ยวพี่แตนปิดฝาก่อนเนาะพี่แตนในขั้นตอน routine ตอนกลางคืนตอนนี้นะคะ ในช่วงนี้เนาะก็จะเริ่มจากการล้างหน้าล้างหน้าเสร็จก็คือเช็ดโทนเนอร์เช็ดโทนเนอร์แล้วก็ใช้ตัวพวกน้ำตบนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยซีรั่ม ซีรั่มแล้วก็ตามด้วยตัว oil oil เสร็จก็คือว่าเอาตัวนี้โปะเลยอีกทีหนึ่ง บางคืนเนี่ยถ้ารู้สึกว่าหน้าแห้งมาก บางทีเวลาเราล้างหน้าเราก็เช็ดถูหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ นอกจากขั้นตอนตามที่ว่ามาแล้วเนี่ย ก็จะใช้ตัวเนี้ยในการที่จะโปะโปะแล้วก็ทาหนาๆลงไปเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผิวพี่แตนแห้งหรือว่ายังไงหรือเปล่านะ ครีมมันก็จะซึมดีมากแล้วก็พี่แตนไม่รู้สึกเหนอะหนะเลย อันนั้นคือเหตุผลสำคัญเลยที่ชอบมากแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะ ทีนี้สำหรับคนผิวมัน พี่แตนก็ไม่แน่ใจว่าใช้แล้วผิวจะยิ่งมันไหม คนผิวมันต้องไปศึกษาให้ดีว่าผิวมันเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันแล้วคุณจะใช้มอยเจอไรเซอร์หรือเติมความชุ่มชื้นให้ผิวไม่ได้นะ คุณเคยเจอภาวะไหมที่บางคนผิวมันแต่คือผิวแห้งน่ะ อันนี้ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ แต่ถามว่าตัวนี้สำหรับพี่แตนนะ ใช้แล้วดีมาก ตื่นเช้ามาหน้ามันจะดูอิ่มฟู แล้วก็โดยภาพรวมของผิวอะ มันก็จะดูสวยแบบ ดูสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีความสุขเนาะ ฉันก็เลยนี่เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สนใจก็ไปลองซื้อตามนะ หาตัวเล็กมาทดลองใช้ก่อนก็ได้ ของ ลาเนจ เนี่ยลองไปถามที่เคาน์เตอร์ เขาจะมีเป็นเซตตัวเล็กมาให้ด้วยนะคะ เอามาทดลองใช้ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงดีจริงไหม พอใจเกิดอาการแพ้หรืออะไรยังไงหรือเปล่าก็ว่ากันไปพิจารณาให้เหมาะสมนะคะ ตามแต่สภาพผิวของแต่ละบุคคลเนาะ ในส่วนของ sleeping mask ตัวนี้ก็มีหลายไซส์ แต่พี่แตนไม่แน่ใจเป๊ะๆว่ามีไซส์ไหนบ้างนะคะ ไซส์ที่พี่แตนเลือกมาอันนี้เป็นไซส์ 70 ml เนาะ แต่มันก็จะมีไซส์เล็กด้วยนะคะ ยังไงก็ไปลองหาซื้อมาใช้กันดูนะ สำหรับพี่แตนเนี่ยใช้ดีมากก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะ กับ laneige water sleeping mask เนาะ โอเคค่ะ ฝากติดตามพี่แตนอยากเล่าด้วยนะคะ ก็มีอะไรนะคะ อยากที่จะให้แนะนำ อยากที่จะให้เล่าเขียนกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามพี่แตนอยากเล่า มาติดตามกันต่อว่าพี่แตนนะคะ จะมีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ สวัสดีค่ะ